ถั่งเช่า ถือเป็นราชาแห่งสมุนไพรจีน เป็นยาบำรุงร่างกายชั้นยอด ช่วยบำรุงสมอง สุขภาพ และสมรรถภาพของร่างกาย ช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน ช่วยต่อต้านและป้องกันมะเร็งทุกชนิด ดีที่สุดสำหรับโรคปอด วัณโรค หอบหืด มะเร็งที่ปอด โรคเอดส์ โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ช่วยฟื้นฟูปอด หัวใจ ตับ ไต ช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือดสูงขึ้นถึง 40% และที่สำคัญ ช่วยเพิ่มสมรรถภาพของร่างกายที่เป็นธรรมชาติ ถาวร และปลอดภัย 100% ถั่งเช่าแท้มี 2 ชนิดคือ ถั่งเช่าแท้ธรรมชาติจากทิเบต ซึ่งมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 1,500,000 ถึง 2,500,000 บาท และถั่งเช่าแท้จากการเพาะ ซึ่งกระทรวงวิทยาศาสตร์จีนได้ประกาศเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2005 ว่า ถั่งเช่าแท้ต้องเพาะจากถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตเท่านั้น และต้องมี DNA ตรงกันกับถั่งเช่าทิเบตไม่น้อยกว่า 93% ถึงจะเรียกว่าถั่งเช่าแท้ได้ เพราะมีคุณสมบัติเหมือนถั่งเช่าทิเบตทุกประการ และ Max Cordy คือถั่งเช่าแท้ที่เพาะจากถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบต ได้รับใบรับรองจากองค์กรจุลชีววิทยา แห่งสถาบันวิทยาศาสตร์จีนว่ามี DNA ตรงกันกับถั่งเช่าทิเบตสูงถึง 99.9% คุณจึงมั่นใจได้ว่า คุณจะได้ทานถั่งเช่าแท้ที่ดีที่สุดด้วยราคาที่ถูกกว่าถึง 8 เท่า สนใจสั่งซื้อ